Zone4 Extreme อัปเดตประจำวันที่ 21 มกราคม ก็คือจะเป็น patch อัปเดตของวันที่ 21 นะครับ ก็คือ จะมีกิจกรรมเซนเอ็กเรดคูณ 2 ก็คือจะเป็นการเปิดไข่ ได้ rate คูณ 2 นะครับต่อมาจะเป็นตัว champion tier นะฮะอัปเกรดสู่ระดับแชมป์ที่แท้จริงนะครับ ก็คือจะเป็นการอัปเกรดชุดแชมป์นะครับ ให้มัน สมเหตุสมผลมากกว่านี้นะครับ ก็คือจะให้มันแบบ เวอร์วัง status ของมันนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ชุดแชมป์จะอัปเกรด status จากเดิมก็จะบวกเป็น Defense บวก 300 Critical บวก 320 Critical Damage นะครับ ก็คือจะ บวกชุดที่มีอยู่เดิมนะครับ ก็จะ บวกเพิ่มเพื่อให้มันสมเหตุสมผลในการ ลง war นะครับ สามารถเพื่อนๆสามารถเข้ามาในลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดที่ชุดแชมป์ที่ปรับอัปเกรดเป็นระดับใหม่นะครับ ต่อมา เป็นการอัปเดตเอฟเฟกต์พงไพนะครับ ก็เอฟเฟกต์จากเดิมที่พงไพก็คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยต่อมาก็จะมีออร่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่คือระดับ Legend นะครับ ต่อมาจะเป็นระดับ Ultimate นะ Ultimate ก็จะมีไฟที่เท้าจะเป็นเอฟเฟกต์ออร่าที่เท้านะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มี ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีการอัปเดตไอเทมในตู้ DE นะครับ Deco นะครับ ก็ จะมีไอเทมพวกนี้นะครับ จะมี จิ้งจอกเก้าหาง หัวเสือ ไอ้นี่ไอริสออร่าอันนี้ออร่านะครับ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็หัวกบ ก็จะมีอัปเดตใน Deco ก็ 5 อัน 5 รายการด้วยกัน เก้าหางก็ status ระดับ Legend เวอร์วังกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พวกออร่า Ultimate กระเป๋ากบกับ หัวกบก็จะเป็นระดับ Ultimate เหมือนกัน ถ้าใส่ 2 ส่วนก็จะบวก Critical บวก 10 อีก ต่อมาจะเป็นการอัปเดตแลกไอเทมกับมิเชล สไนเดอร์นะครับ ก็ ตัว NPC ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่อยู่ ตรงที่ใกล้ๆกับวัวดันวัวนะครับ ก็จะมีการ ให้แลกกับกิจกรรมก็คือเอาคูปอง 10 ใบเพื่อแลกกับผนึก อันนี้แลกกับ skill บวก 9นี่ครับ ก็คือจะเป็น ไอเทมที่สามารถหาได้นะครับ จะเป็นตั๋ว แต่ตัวนี้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ ตัวสามารถแลกเปลี่ยนได้ แต่ก็คือไอเทมที่เราแลกไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ก็คือเราสามารถใช้ได้คนเดียว ต่อมาจะเป็นการอัปเดตเพิ่มไอเทมใหม่ เพิ่มช่องเก็บของหน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 ก็คือจะเพิ่มในกระเป๋าอะของเรา ก็คือจากที่มัน มีแค่ 4 ก็มีกระเป๋าที่ จากที่มันมีแค่ 3 บวกเป็นที่ 4 5 ครับ จะเป็นพวกชุด skill แล้วก็พวกจิบาถะแล้วก็อัพ skill ก็ จะบวกกระเป๋าเพิ่มเป็นช่องที่ 4 กับช่องที่ 5 ก็สำหรับ patch แล้วเราสามารถ ไอเทมเหล่านี้สามารถได้ผู้เล่นบวก customer โอเค ก็จะบวกตามลำดับนะครับ เป่าดัน Special Package นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเป่ายิงฉุบนะครับ เป่ายิงฉุบก็จะมี <coughs> แจกให้ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่อัปเดตจนถึงวันที่ 24 อันนี้เป็นกิจกรรมที่หมดเขตไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นไอเทมสำหรับคนที่เป่ายิงฉุบได้แล้วก็จะได้ของรางวัล เพิ่มช่องกับอาณาเขตนะครับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อ ID ที่ถูกระงับ ก็คือใช้โปรแกรมช่วยเล่นประมาณนี้ ก็สำหรับแพทอัปเดตของวันที่ 21 มกราคม อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ